สวัสดีครับ FC เดี๋ยววันนี้กานต์ บ้านนา 95 จะมาสรุปแนวทางแต่ละสำนักนะครับ ว่าสำนักไหนเข้าบ้างนะครับ ทั้งรูปแบบเลขธูปกับเลขคำนวณนะครับ FC เนาะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับผม ใครที่โชคดีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ FC ส่วนคนที่ผิดหวังนะครับ ก็สู้กันต่อไปครับ FC วันพระไม่มีหนเดียวนะครับ เดี๋ยวไปรับไปชมแนวทางแต่ละสำนักว่าจะมีสำนักไหนเข้าบ้างนะครับ FC เนาะ ไปรับไปชมกันเลยครับ มาดูกันเลยนะครับ FC เนาะ เด่นกำลังวันนะครับ เด่นกำลังวันวันอาทิตย์นะครับ FC เนาะ ชุดที่กานต์ บ้านนา 95 จับไม่เข้านะครับ FC แต่เข้าไปที่กำลังวันนะครับผม ออกมาที่ 629 กับ 48 นะครับผม เด่นกำลังวัน 3 6 7 6 เข้านะครับผม กำลังวันเดินดีนะครับ FC เนาะ เข้ามา 1 2 3 4 5 อันนี้เป็นงวดที่ 5 นะครับ FC เนาะ 629 กับ 48 นะครับ ไปดูกันต่อเลยนะครับ FC เดี๋ยวกานต์ บ้านนา 95 จะเอาติดตามผลงานให้นะครับ เลขดับบน 629 629 นะครับ FC เนาะ 29 ดับอยู่นะครับ FC นะครับ ดับอยู่ ดับตัวตรงนะครับ แต่ดับล่างนี่จะดับไม่อยู่นะครับ FC เนาะ ดับไม่อยู่นะครับ เข้าไปที่ 48 หลุดนะครับ FC เนาะ หลุดนะครับ ถ้าเด่นชนดับเรียกเลขเด่นนะครับ FC เนาะ ไปชมกันต่อเลยครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ FC เป็นเลขแห่งอนาคตครับ แปรปกปฏิทินหลวงพ่อรวย อ๋อ นี่แปรปกปฏิทิน FC ใจดีส่งให้นะครับ FC 3 กับ 5 หลุดนะครับ FC เนาะ 629 48 นะครับ หลุดครับงวดนี้ งวดที่แล้วเข้านะครับ FC เนาะ 6 กับ 9 นะครับ เข้าไปที่ 972 รอบนี้ 629 กับ 48 ผิดครับ งวดที่ 2 ไม่เข้านะครับ ตามกันต่อครับ FC เป๋าตุง เป๋าตุงนี่มา 2 ตัวเลยนะครับ FC เนาะ 48 นี่ นี่นะครับ FC เข้า 3 ตัวนะครับ FC เนาะ ไปหลัก 10 จริง ๆ ด้วยนะครับ FC ไปหลัก 10 จริง ๆ ด้วย 10 หน่วยนะครับ เข้าไปที่ 48 นี่ครับ ดับชนเด่นเลือกเด่นไว้ก่อนนะครับ FC เนาะ 48 เต็มๆ ครับ 629 กับ 48 อันนี้ถ้าไม่ชอบที่กานต์บ้านนาจับให้นะครับ FC เอาชุดนี้ไปจับของตัวเองได้เลยนะครับ เดินดีนะครับ สองงวดแล้วนะครับ ที่กานต์บ้านนา 95 นำเสนอ นี่ครับ เข้าตลอดนะครับ FC 48 เข้า 3 ตัวเลยครับ รอบนี้ 248 นี่ 629 48 เดี๋ยวไปตามกันต่อครับ FC ชุดนี้อย่าเผลอครับ เป็นชุดที่น่าสนใจ 4 ตัวมาตัวเด่นบนล่างนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ 1 2 3 4 นะครับ เข้าไปที่ 2 กับ 4 นะครับ FC มาที่ 629 กับ 48 นะครับ FC เนาะ เข้านะครับ 629 กับ 48 ไม่ผิดหวังครับ เด่นเดินดีนะครับ 4 ตัวมาตัวนะครับ รอบนี้มา 2 ชุดเลย มา 2 ตัวเลยนะครับ FC เนาะ ตามกันต่อครับชุดนี้ แล้วก็ 8 นะครับ อันนี้เป็นสูตรคำนวณชุดอย่าเผลอนะครับ FC เข้าอีกแล้วนะครับ เข้ามาที่ 8 เลยครับ เพราะมันชนกันที่ 8 มันเด่นที่ 8 นะครับ FC กานต์บ้านนาจับให้นะครับ ดับชนเด่นนี่เลือกเลขเด่นไว้ก่อนนะครับ FC นี่เข้า 48 เต็มๆ เลยครับ ใครดูคลิปนี้ก็มีโชครับทรัพย์นะครับ FC 629 กับ 48 ครับ นี่ครับ ต้นปียังไม่หลุดนะครับ FC เนาะ ตั้งแต่ต้นปีใหม่มาเนี่ยนะครับผม 629 48 นี่นะครับผม เดี๋ยวตามกันต่อครับชุดนี้เข้านะครับ แล้วก็ อันนี้4ตัวมาตัวจับชนชุดแสนหมื่นพันนี่ครับกานต์บ้านนาจับชนชุดแสนหมื่นพันนะครับ FC 4884ครับเข้านะครับผม นี่นะครับผม2กับ4นะครับ เข้าไปที่48ที่จับชุดแสนหมื่นพันเข้านะครับ629กับ48นะครับผม ผ่านนะครับชุดนี้ ตามต่อครับ อันนี้ก็คือแปรปกปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับผม3751อันนี้หลุดนะครับ FC เนาะ629กับ48งวดที่แล้วเข้า02นะครับผม ตามกันต่อครับแนวทางนี้เข้ามีหลุดนะครับผม นี่ชุดที่กานต์บ้านนา 95 ปล่อยเมื่อเช้านะครับ FC ของวันนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ3ตัวมาตัวนะครับเข้าไปที่48นะครับ FC เนาะ48 6ก็มาเป็นเลขวิ่งได้นะครับ FC เนาะเข้าไปที่6 2 9 2ตัวท้ายก็คือ48นะครับ เข้าหมดเลยนะครับ FC เนาะมา3ตัวเลยนี่ สวยงามมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ FC จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับสำหรับเลขคำนวณนะครับ FC เนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางเป็นเลขแห่งอนาคตครับ กานต์บ้านนาก็ศึกษามาจากครูบาอาจารย์นั่นแหละครับผม เข้าไปที่48นะครับชุดนี้ ใครดูก็รับทรัพย์นะครับชุดนี้นะครับเมื่อเช้า นี่แหละครับเด่น บนล่าง6มานะครับพี่ตีแต่ไปหลักร้อยนะครับออกไปที่6 2 9เนาะกับ48นะครับผม ถือว่าเข้านะครับพี่ตีเนาะ นะครับ เด่นตัวเดียวนะครับ สูตรนี้ทำง่ายนะครับ FC ก็ไปทำเองก็ได้นะครับ6คูณกัน3ครั้งบวก9คงที่นะครับได้ผลลัพธ์ออกมาก็ เรียกเอาตัว ท้ายนะครับของตัวเลขหลักหน่วยนะครับผม ออกมาที่ 629 กับ 48 เข้านะครับ FC เนาะ โอ้โหเดินเดินดีครับ FC เดินดีแต่รอบนี้ไปหลักร้อยนะครับ ปกติมันจะมา 10นะฮะมาหลัก 10เนี่ยฮะมาหลัก 10 เข้า เข้าไม่เข้าเข้า เข้านี่ FC เนาะมันก็ต้องเข้า <laughs> นะครับเนาะ สลับฟันปลาอย่างนี้เนาะครับ FC ตามต่อนะครับ FC อันนี้เป็นเลขธูปนะครับ เลขธูป ที่ไปจุดขอศาลตะปู่บ้านหนองบงนะครับ FC จุดได้ 452 นะครับ ส่วนเลขฝายM100 601 นะครับผม ไม่เข้านะครับ FC เนาะไม่เข้า ผิดนะครับ FC เนาะ ชุดนี้ วัดสารารอย ปู่ศรีสุโธแม่ย่านาคีศรีปทุมมารอบนี้หลุดนะครับ FC 243โอ้โห243ถ้า3เป็น8นี่สวยเลยเนาะครับ FC ผิดแต้มเดียวเนาะครับเนาะ ผิดนะครับผม ไปแบบเร็วๆเลยนะครับ FC เนาะ แนวทางเลขธูปแต่ละสำนักแต่ละสถานที่นะครับแล้วแต่ท่านจะเมตตาลูกหลานนะครับ FC เนาะ อันนี้องค์ปู่ฤาษีวัดยางใหญ่นะครับ 6797นะครับโอ้หลุดนะครับ FC รอบนี้ ไม่เข้านะครับ อันนี้ ศาล ตะปู่บ้านยังใหญ่นะครับศาลตะปู่บ้านยังใหญ่นะครับ FC จุดได้ 951 หรือ 901 นะครับผม อันนี้ก็หลุดนะครับ FC เนาะหลุดนะครับไม่เข้านะครับ เลขธูปไม่เข้านะครับ FC เนาะ เลขธูปไม่เข้าเลย สำนักสงล้าง 685 หรือ 985 มา 8 นะครับ FC เนาะ ไม่เข้านะครับ ปล่อยผ่านครับ FC แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม อันนี้ พระพรหมเทวานะครับขอต่องวด อันนี้ก็หลุดนะครับ FC ไม่เข้านะครับผม สีหมดแล้วนะครับสีหมดแล้วไม่เข้านะครับ แล้วก็ ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดยางใหญ่นะครับ FC เนาะ นะครับเนาะ งวดที่แล้วแกแตก 3 ตัวเลยนะครับ รอบนี้จุดได้ 720 อีกนะครับ โอ้ ของมานะครับ ไม่เข้านะครับ หลุดนะครับ FC ผ่านไปครับ องค์เทพทันใจ องค์เทพทันใจ วัดยางใหญ่ ไม่เข้านะครับ FC โอ้เลขธูปไม่มีเข้าเลยนะครับผม เข้าแต่เลขคำนวณนะครับสำนักไหนเข้าบ้างโอ้ ไอ้ไข่ให้โชคนี่แหละครับ ของแท้ละไอ้ไข่ให้โชคนี่ คลิปนี้ถ้าใครดูนะครับ เข้านะครับ กลับด้วยนะครับ FC นี่กลับด้วยนะครับ นี่กลับด้วยเข้าไปที่ 92 ไอ้ไข่มาแล้วนะครับ ไอ้ไข่มาแล้วนะครับ ออกไปที่ 6 2 9 กับ 48 นะครับ FC เนาะ นะครับนี่การบรรณากันให้นะครับ จุดเลขธูปได้ 062 นะครับ 92 กลับตัวด้วยนะครับนี่เข้านะครับ FC เนาะไม่ไอ้ไข่เคยให้ 3 ตัวแตกไอ้159นะฮะ159 951เนี่ย2งวดติดนะครับเนี่ย ไอ้ไข่เนี่ย3ตัวตรงเลยนะครับผม แล้วก็ศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับที่บ้าน รอบนี้ไม่เข้านะครับ FC เนาะไม่เข้านะครับ หลุดนะครับ FC แล้ว ก็ ปู่ชีวกะโกมารพัฒน์ 90 ไม่เข้านะครับ FC ปู่ชีวกะโกมารพัฒน์นะครับ ขอเป็นงวดแรกของปีนะครับ ไม่เข้านะครับ FC เนาะ ที่วัดสารารอยนะครับ ผ่านไปครับ FC สู้กันต่อไปครับ วันพระไม่มีหนเดียว อันนี้เจ้าพ่อขุนด่านตาลคู่นะครับ FC อันนี้ก็ไม่เข้านะครับ รอบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่เมตตาลูกหลานเลยนะครับ ช่วงนี้ <laughs> สู้กันต่อไปครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ อันนี้ศาล วัดหนองบงนะครับศาลเจ้าที่เจ้าทางวัดหนองบงศาลตะปู่นั่นแหละครับผม งวดที่แล้วเข้า 72 กับ 02 นะครับ รอบนี้ก็เข้านะครับ FC นะ นี่สองงวดติดเลยนะครับ FC สองงวดติดเลยนะครับนี่สองงวดติดเลย 4884 กลับตัวด้วยนะครับ การบ้านนายคิดว่าจะ จะไม่มีผู้โชคดีซะแล้ว2948นะครับ FC เข้านะครับ FC เนาะ4884นะครับ จุดเลขธูปได้784นะครับ FC นี่ ปู่เมตตาลูกหลานจริงเลยนี่ นี่แหละครับของแท้เลยนะครับผม ใครที่รอชมคลิปนี้ตามได้นะครับ FC ตามได้นะครับ เดี๋ยวกานต์บ้านนาจะไปขอต่องวดให้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ FC พอมีกำลังใจพอหายเหนื่อยนะครับ FC เนาะพอหายเหนื่อย เดินทางไปแต่ละที่ก็สุดยอดเหมือนกันแล้วครับ นี่นะครับผม เข้าสองสำนักครับ ไอ้ไข่กับ ปู่เจ้าที่เจ้าทางวัดหนองบงนะครับผม ศาลใหม่ศาลปู่คงนะครับศาลปู่คง 302นะครับ FC ส่วนฝาย M100 049อันนี้ไม่เข้านะครับ ไม่เข้า ตามต่อครับ FC ตามต่อครับ วันพระไม่มีหนเดียวเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้เมตตาลูกหลานนะครับ FC แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ กานต์บ้านนา 95 ก็เสี่ยงทายเลขธูปกับเลขฝาย M100 นะครับผม หลักๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเลขมันหลายตัวหลายหางนะครับ FC เนาะ ลุ้นกัน แค่นี้ก็หืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับ FC ชุดนี้ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับศาลเจ้าแม่ทับทิมเข้าอีกแล้วนะครับ FC เข้าอีกแล้วศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับนี่ เข้า29นะครับ FC เลขธูปจุดได้230เข้าเลขฝา M100 อีกแล้วนะครับงวดที่แล้วเข้า02นะครับเลขฝา M100 นะครับเลขธูปไปออกข้างหน้ารอบนี้เข้าฝา M100 อีกแล้วโอ้โห สุดยอดจริงๆครับศาลเจ้าแม่ทับทิมนี่ นี่ของแท้นะครับศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับสองงวดติดเลยนะครับผม นี่นะครับ บอกพี่ที่แกเปิดบูธเป็นคีออสนะครับบอกว่า งวดที่แล้ว ผมบอกแกว่าเลขเข้ารอบนี้ให้แกไปดูนะครับไม่รู้ว่าแกไปดูหรือเปล่านะครับเพราะอยู่ติดกับร้านแกเลยนะครับผม ที่บุงตะหลัวนะครับนี่ ศาลเจ้าแม่ทับทิมครับโอ้สาธุสาธุผมก็ว่าแล้วนี่ครับผมขอซื้อ ผมไปซื้อดอกไม้นะครับซื้อดอกไม้แล้วก็ถามคนขายว่ามี M100 ขายไหมเขาบอกว่าไม่มีเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งซื้อมาเลยขายต่อให้นะครับผมก็แปลกๆอยู่ครับเนี่ยไอ้ M100 ขวดนี้แหละครับนี่ มาจริงๆด้วยผมก็พูดอยู่ในคลิปอยู่ให้ระวังเลขฝา M100 อยู่นะครับเนาะ โอ้โห เข้าจริงๆด้วยฮะนี่แหละครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งใจจะไปหาท่านนะครับ ดลบันดาลให้ลูกหลานนะครับเพราะกานต์บ้านนาออกจากบ้านไปไม่มีดอกไม้นะครับก็ไปแวะในเมืองนะครับแวะซื้อดอกไม้นะครับปกติก็จะ ซื้อข้างๆบ้านนี่แหละครับก่อนไปทีนี้ลืมนะครับลืม ก็ตัดสินใจเข้าเมืองไปนะครับไปตั้งใจไปมากเลยครับเนี่ยตั้งใจไปหา ศาลเจ้าแม่ทับทิมโดยเฉพาะเลยครับวันนั้นนะครับผม นี่แหละครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตานะครับผม ถามต่อนะครับ FC สองงวดติดแล้วนะครับ อันนี้ก็ของแท้อีกนะครับปู่ศรีสุโธแม่ย่านาคีศรีประทุมมานะครับ ปู่ศรีสุโธเดี๋ยวกานต์บ้านนานึกก่อนนะครับโอ้โหเข้า บุกตะหลัวนะครับ FC นี่บุกตะหลัวนะครับ กลับตัวด้วยนะครับนี่โอ้โหสามตัวแตกเลยครับ FC โอ้โหสามตัวแตกเลยครับ นี่แหละครับนี่ โอ้ปังมากครับปังมากรวยยกช่องเลยครับนี่ใครดูคลิปนี้นะครับ FC นะใครดูคลิปนี้รวยยกช่องเลยนะครับ โอ้โห กานต์บ้านนา FC มีลูกค้านะครับลูกค้า ของแฟนนะครับลูกค้าของแฟนนะครับเก็บไปเห็นผมถ่ายคลิปพอดีนะครับเนี่ยที่ผมบอกว่าเก็บขอถ่ายรูปคู่กับผมนะครับ เนี่ยครับโอ้โหสองคนนี้เป็นผู้โชคดีมากเลยครับนี่ถ้าเก็บตามนะครับเก็บได้แน่นอนนะครับนี่ ชุดนี้เต็มๆเลยครับผม ตามต่อนะครับ บุ่งตาหลัวนะครับบุ่งตาหลัวปู่กับย่า กานต์บ้านนา95โอ้เสียดายมาก โอ้อยู่ใบสุดท้ายด้วยครับนี่ปู่กับย่าเมตตาลูกหลานจริงๆด้วยครับนี่ นี่แหละครับ กานต์บ้านนาไปขอพร้อมกับ ศาลเจ้าแม่ทับทิมเลยนะครับ FC เนี่ย นะครับ ใครที่ไปกราบไหว้หรือไปออกกำลังกายที่บุ่งตะหลัวนี่รับทรัพย์นะครับถ้าไปกราบตรงนั้นนะครับ เห็นเลขธูปของกานต์บ้านนา95นะครับ เต็มๆเลยครับเพราะกานต์บ้านนา95ขอเลขธูปอย่างเดียวนะครับเนี่ยนะครับ โอ้โหสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวตามกันต่อนะครับ FC นี่ครับนี่ อันนี้เลขฝาเอ็มร้อยเข้าสองงวดติดนะครับ ขององค์ปู่กับย่านี่ งวดที่แล้วหลุด ก่อนหน้านั้นเข้า 2 ตัวนะครับ แล้วก็เข้า 16 นะครับ ก่อนหน้านั้นอ่ะ แล้วก็หลุดแล้วก็มาเข้ารอบนี้ 3 ตัวแตกเลยนะครับ FC โอ้โหดีใจด้วยนะครับ FC ใครดูคลิปนี้นะครับ ใครดูคลิปนี้รวยทุกคนนะครับ FC เนาะ โอ้สาธุสาธุสาธุสิ่งนี่แหละครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแท้นะครับ FC ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับศรัทธามาบารมีเกิดนะครับ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ เดี๋ยวกานต์บ้านนา 95 จะ ไปขอต่องวดให้นะครับ FC เนาะ อ่ะมีใครโชคดีบ้างครับ FC ทักทายมาได้นะครับ FC เข้า 3 ตัวแตกเลยนะครับ FC เนาะ ปู่ศรีสุโธแม่ย่านาคีนะครับ ที่บุ่งตะหลัวนะครับ แล้วก็ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ แล้วก็ไอ้ไข่นะครับ ไอ้ไข่ที่บ้านกานต์บ้านนา 95 นะครับ ที่บูชามานะครับผม โอ้สุดยอดมากนะครับ FC ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ FC นะใครติดตามช่องกานต์บ้านนาไว้กดติดตามไว้นะครับ FC ขอให้ รวยๆเฮงๆปังๆรับทรัพย์ในงวดต่อไปนะครับ FC สู้กันต่อนะครับ กานต์บ้านนา 95 ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ